สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับเปิดตัวกับรถพอลมช่าง สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผม ฮะ เอิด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  โอ้ โอ้ รถรอรถรอ ไป เฮ้ย เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี ทำไมมันสีนี้เนี่ย โอ้ย ไป สวัสดีไปยังทีมงานครับเออระวังระวังระวัง เออ <laughs> เอ้ยเขาทำสีใหม่หรือเปล่าหรือว่ามัน ยังไงครับคันนี้ นี่ครับ สีใหม่หรือเปล่า โอ้ย น่าจะเอาไปทำสีใหม่นะคันนี้ดูไปแล้ว โอ้ สีแปลกตาดีครับ โอ้ สวยซะด้วยครับสีนี้ นึกว่าขุดสระนะเมื่อกี้ หลอกนาครับ แม่ สวยจัดสวยจัด มาแล้วครับ วิ่งกันกี่คันเนาะทีมงานนี้ ทีมงานโซนลำดวนครับ อยู่ผมอยู่ลำดวนแต่ไม่ค่อยได้ถ่ายทีมงานโซนลำดวนเลยครับ นี่ สะอาดเอี่ยมเหรอ ที่ร็อก เฮ้ยวิ่งกันน่าจะประมาณสี่ห้าคันแค่นั้นแหละไม่น่าจะเยอะครับอู้ไวจัดครับ เออ ผมขับตามมาก็วิ่งไกลพอสมควรครับ ขาเดียวน่าจะอยู่ที่สามโลได้ โอ้ไป มีติ๊กเกอร์พี่ถินด้วยเอ้ยรองเท้าจะตกแล้ว รองเท้ารองเท้า โอ้ รองเท้าจะตกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหายเด้อ นาน โอ้ย อันนี้ทีมงานโอ้ยนี่ เออแต่อยู่อ้อยทีมงานโอ้ยนี่
งานช่างเกียรติ
ฮะ
ช่างเกียรติ
ช่างเกียรติ
ยัง
ขยองขยองกระดูยะ อันนี้ใส่นี่เธอสีทำไมเลย ฮะ
ติงโมทำไมที่นี่
ติงโมสีนี้เลย โอ้ โอ้ทีมงานบ้านขยอง โอ้ ซื้อมาสีนี้เลยครับ แม่ สวยงามอารามตา โอ้ มันดูราคามีราคาขึ้นมาทันทีเลยสีนี้ สีเดิมผมว่ามันไม่สวยนะสีนี้แบบโอ้โห แจ๋วเลยครับ หรือว่าเป็นรุ่นใหม่เขา ผมไม่ทราบเลยครับ ทีมงานช่างเกียรติ โอ้ ตัวนี้นี่เครื่องตัวนี้ไอ้คันนี้เครื่องอีซูแล้วครับ อีซูซุ คอมมอนเร็วครับ เก้าสิบแปดแรงม้า เอ๊ผมดูน่าจะเป็นรถทำสีมาครับเพราะว่าช่วงล่างนี่ มันไม่ใช่ละช่วงล่าง ไม่ใหม่เลย น่าจะเป็นรถทำสีมาครับ ไวฟืดฟาดฟืดฟาดเลย ใส่งานเที่ยวประมาณนี้ครับ ไป พี่ร็อก สภาพสวยมากครับรถคันนี้ มาคันต่อไปครับ เอ๊ะมันรุ่นไหนนี่ เอ๊ะข้างๆแบบนี้ เอ๊ะ ยู ดีหรือเปล่า โอ้จริงๆด้วยครับ ยู ดี ยู ดี มีแหง โอ้ไม่ค่อยพบค่อยค่อยเจอนะครับ ยู ดี นี่ คันนี้คุ้นๆเหมือนออกมาจากอู่หลานกำนันสุดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ อืม โอ้เคยถ่ายครั้งหนึ่งแล้วเด็กคันนี้ ไวฟืดฟาดฟืดฟาด SANY ตัวนี้ปั๊ม เค เจ็ด วี ครับแรงจัดแรงจริง ดูแปลกตาไปเลยครับ SANY คันนี้ สวยด้วย ร้อยสามห้าแต่หุ่นเล็กกว่าพี่โม่ร้อยสามสิบนะ พี่โม่ร้อยสามสิบจะดูใหญ่กว่านี้ ไป ยู ดี น่าจะสองร้อยสิบครับคันนี้ สวยงามครับ สวยกว่าสีเดิมอีก โอ้ หลอกนาฝีมือมากครับ เสมอรึมเสมอรึม โอ้ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ ซื้อมาสีนี้เลยป่ะ เท่าไหร่ดิ
ล้านเจ็ด
ล้านเจ็ด อันนี้เขาทำสีใหม่ใช่ไหม
ครับ
โอ้ล้านเจ็ด ยะ รอเนาะตีโมเบนาเนี่ย
ใช่โยมปีเก่านอกเลย
เก่านอก นี่นะเก่านอก โอ้ ล้านเจ็ด เก่านอก โอ้ สวย อืม อ่ะเดี๋ยวปิดท้ายกับรถรอครับ วิ่งไกลพอสมควร บานมันเดียวเฮ้ย
นี่ของฝาก
ฮะ
นี่ของฝาก
อยู่ในรถ อีตรีรถตะคองฟากเอง
โอ้แม่มาของฝาก
<laughs> นี่ บานมันเดียวเฮ้ย
ไอ้คนเที่ยวนะ
ฮะ บอ วิ่งไกลแท้
นี่จ้ะ รถย้ายไปนอนไปหน่อย
อ๋อ โอ้รถรอเนาะ
ไอ้น้องคนได้ไกล
ฮะ
คนได้ไกล
อะไรนะ
ไอ้เขาไกล
ฮะ
จับของไปตุลา
คุณทอง เก้าแสน <laughs> อันนี้เครื่องเท่าไหร่นะ
เป็นที่ยก
แปดอีบ่ เบิ้ลตัดได้ไหม
ไม่ค่อยตัด
เอา เอามีดมาเดี๋ยวตัดให้ดู <laughs> ขนข้าวได้เยอะไหม ขนข้าวได้เยอะไหม
ได้ได้สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าอู้เจ๋วเลยเนาะ
ได้ค่ายาง
โอ้ได้ค่ายางอยู่ โอ้ เดี๋ยวดูรถรถขุดก่อน ไป แปด อี โอ้ก็ตัดเลสใส่ได้ข้างบนนะ ป้ายข้างบนไหมสวยดีว่ะ เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ